ถึงแม้ว่าจะยอมรับผิดแล้วก็ตามครับแต่ก็อยู่ยากแล้วครับสำหรับเอ็นโซ่ เฟร์นันเดซครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีแววจะโดนขายทิ้งครับหากว่าเพื่อนร่วมทีมเชลซีเนี่ยไม่ยอมรับนะครับโดยเฉพาะนักเตะแข้งฝรั่งเศสนะครับผมแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาเนี่ยร้องเพลงฉลองแชมป์โกปาอเมริกาบนรถบัสกับเพื่อนร่วมทีมครับพร้อมกับไลฟ์สดไปด้วยครับเนี่ยครับไอ้ตรงที่พลาดก็คือไม่สมควรไปไลฟ์สดเลยครับแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่โตครับเมื่อเนื้อหามีการพุ่งเป้าไปที่ฝรั่งเศสโดยตรงครับไม่ว่าเจ้าตัวเนี่ยจะออกมาขอโทษในภายหลังแล้วก็ตามนะครับออกมายอมรับผิดยังไงก็แล้วแต่ครับสิ่งที่มันทำลงไปครับมันอาจจะย้อนคืนกลับมาไม่ได้ครับคนมันเสียความรู้สึกไปแล้วครับมันกู้กลับมายากนะเหมือนแก้วที่มันร้าวครับต่อยังไงก็ไม่เหมือนเดิมนะครับผมบรรดาแข้งชาวฝรั่งเศสในทีมสิงห์บลูเนี่ยมีการเลิกติดตาม ไอ จี ของมิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีคนนี้ครับซึ่งดูท่าทีจะทำให้มีปัญหาในแคมป์ของสโมสรสิงห์บลูแล้วด้วยครับซึ่งทางคาสคาริโนครับซึ่งว่าชี้ว่ามีโอกาสที่เอนโซจะถูกขายครับหากเพื่อนร่วมทีมเชลซีไม่ยอมรับนะครับผมนั่นแหละครับตัวอย่างของคนห้าวครับห้าวไม่ถูกที่ไม่ถูกกาลเทศะนะครับผมซึ่งการเหยียดแบบนี้เนี่ยในวงการฟุตบอลมันไม่สมควรจะมีอยู่แล้วโดยเฉพาะวงการฟุตบอลอาชีพระดับสูงอย่างนี้นะครับอย่างเอนโซเองก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่แล้วก็มีประสบการณ์เยอะครับเรื่องพวกนี้เขาน่าจะรู้ดีครับอีกอย่างเขาก็ต่อต้านมาตลอดครับกับการเหยียดเชื้อชาติหรือว่าการเหยียดคนอื่นอย่างนี้แต่เขากลับทำซะเองครับอันนี้โทษใครไม่ได้จริงๆครับก็ต้องถือว่าเป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับเอนโซ เฟร์นันเดสครับซึ่งมีกูรูหลายฝ่ายนะครับว่ากันว่าถ้าพี่แกจะย้ายเนี่ยน่าจะย้ายไปลีกซาอุดิอาระเบียเพราะว่าลีกของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขาพร้อมที่จะทุ่มค่าเหนื่อยประเคนค่าเหนื่อยให้เอนโซ เฟร์นันเดสอยู่แล้วครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูครับว่าสิงห์บลูเชลซีเนี่ยจะจัดการยังไงกับดีลนี้นะครับผมแต่สำหรับตัวผมมองแล้วว่าไม่น่ารอดครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้